อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับมาพบกันในช่วงตอนบ่ายนะฮะของวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกสี่ ตรงกับวันเสาร์นั่นเองในวันนี้นะฮะเหมือนเดิมแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตนะครับผมมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันต่อนะฮะในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลจากเลขเด่นหน่วยล่างคู่คี่แอดหนูน้ำนะฮะซึ่งงวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะในงวดนี้มาตามต่อนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลมาจากเลขเด่นหน่วยบน แอด เค หนึ่งสาม หรือว่าอาจารย์สมหมายนั่นเองนะครับเลขเด่นล่างอาจารย์อภิโชคนะครับและก็จะมีข้อมูลจากเลขเด่นล่างเว็บคนรักงูด้วยนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะฮะอ่ะก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มกับข้อมูลของเลขดับล่างสายแข็งแอดแมงปอปีกบางนะฮะแอดแนะนำอีกข้อมูลเลขดับอาจารย์ท่านหนึ่งเลยนะฮะเป็นเลขดับสายแข็งงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้ผ่านอีกแล้วเนาะให้มาที่เลขดับล่างเก้าล่างออกหนึ่งเจ็ดนะฮะก็ถือว่าให้ผ่านในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่จะเป็นเลขดับล่างทุกๆหลักศูนย์ตัวเดียวในงวดนี้นะครับใครที่ชอบเลขดับลดต้นทุนนะฮะก็มาเซฟเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้าเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับแอดแมงปอปีกบางนะครับ และข้อมูลต่อไปจะมาจากเลขดับเฉพาะหลักสิบล่างแอดปุ้ยนะครับอาจารย์ท่านนี้เป็นเลขดับอาจารย์ท่านหนึ่งที่สายแข็งเหมือนกันเลยนะฮะงวดที่ผ่านมาจะเป็นเลขดับสิบล่างเจ็ดและแปดล่างออกหนึ่งเจ็ดถือว่าให้ผ่านเนาะไปเข้าหลักหน่วยบนแทนนะฮะก็ถือว่าผ่านในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่จะเป็นเลขดับเฉพาะหลักสิบล่างหกและเจ็ดนะฮะสองตัวให้มาในงวดนี้เป็นเลขดับเฉพาะหลักสิบล่างใครที่มองหาเลขดับหลักสิบล่างอยู่นะก็มาเซฟเอาไว้ลดต้นทุนในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดปุ้ยด้วยนะ และข้อมูลต่อไปจะไปต่อกับข้อมูลของชุดสามตัวเต็งโต๊ดสิบสองชุดแอดนันนะฮะอาจารย์ท่านนี้งวดที่ผ่านมาให้เข้าชุดล่างเท่านั้นหนึ่งเจ็ดนะฮะสามตัวก็ไม่เข้าเนาะในงวดนี้เราก็มาตามต่อนะครับซึ่งในงวดนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะฮะจะมีชุดสามตัวบนสิบสองชุดด้วยกันมีตั้งแต่ศูนย์ แปด สี่จนถึงหก ศูนย์ ห้าให้มาตามนี้สมาชิกก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะฮะ คู่ตัวบนล่างจะมีแปดศูนย์นะฮะแปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกเนาะเป็นชุดคู่โต๊ดบนล่างนะฮะทั้งบนทั้งล่างใครที่ติดตามของ แอดนั่นก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะฮะ ส่วนถ้าใครรอชุดล่างแอดนั่นนะครับก็รอไปก่อนเนาะณตอนนี้เจ้าของข้อมูลก็ คำนวณยังไม่เสร็จนะฮะถ้าข้อมูลคำนวณเสร็จเมื่อไหร่เนาะแอดก็จะมาอัปเดตให้ทันทีเลยนะฮะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากชุดสามตัวเต็งโต๊ดบนสิบสองชุดแอดนันด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะไปต่อกับข้อมูลของเลขเด่นบนล่างตลอดชีพแอดเน่นแก้วนะฮะอาจารย์ท่านนี้ผมบอกเลยว่านะฮะให้เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดเหมือนกันเนาะบางงวดนะฮะจะเข้าเลขเด่นบนบ้างเข้าเลขเด่นล่างบ้างเนาะแล้วก็มีบางงวดที่จะเข้าเลขเด่นทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเช่นงวดที่ผ่านมานั้นนะฮะให้เข้าเลขเด่นบนจะเป็นหกหลักสิบของสามตัวบนและให้เข้าเลขเด่นล่างจะเป็นเจ็ดหลักหน่วยด้วยนะฮะอ่าในงวดนี้งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่จะเป็นเลขเด่นบนล่างให้มาที่หก เก้า สามและแปดนะฮะหก เก้า สามและแปดนะครับย้ำว่าเลขหกกับเลขเก้านะฮะเป็นตัวเดียวกันนะครับใครที่ติดตามของเลขวิ่งแอดเนนแก้วก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเนนแก้วด้วยนะครับเป็นเลขวิ่งตลอดชีพเนาะ เราก็จะไปต่อกับข้อมูลของชุดสองตัวบนอาจารย์จิรัติพัฒน์หรือว่าอาจารย์ เจ พี นะฮะอาจารย์ท่านนี้งวดที่ผ่านมาให้เข้านะครับหกหนึ่งนะฮะหนึ่งหกหกหนึ่งเป็นตัวกลับของสองตัวบนนะครับบนออกแปดหกหนึ่งเนาะในงวดนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับจะมีชุดสองตัวบนทั้งหมดเก้าชุดด้วยกันเนาะเป็นสูตรที่หนึ่งนะฮะก็จะมีศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม สอง ห้า สอง สี่ สอง สาม สาม ห้า สาม สี่และสาม สาม เก้าชุดด้วยกันในงวดนี้นะครับและก็ใบนี้เป็นสูตรที่สองของอาจารย์จิรัติพัฒน์หรือว่าอาจารย์ เจ พี เนาะสูตรใหม่สูตรที่สองนะฮะจะมีทั้งหมดหกชุด มีห้า เจ็ด ห้า เก้า ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า เก้าและเก้า สี่นั่นเองนะครับใครที่ชอบชุดไหนของอาจารย์ เจ พี แล้วก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ เจ พี ด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะไปต่อกับข้อมูลเลขปักหลักสิบล่างพร้อมชุดจับคู่จากแอดมุกนะฮะงวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งเจ็ดล่างตรงๆเลยนะฮะล่างออกหนึ่งเจ็ดเนาะในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะฮะจะมีเลขเด่นปักหลักสิบล่างไปที่สามนะฮะห้าและศูนย์ และก็มีชุดล่างทั้งหมดก็สิบสองชุดมีสาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม แปดนะฮะห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้า แปดและศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สิบสองชุดด้วยกันนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะฮะใครที่ขอเข้ามาก็เซฟเอาไว้เลยนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากปักหลักสิบล่างแอดมุกด้วยนะครับ เราก็จะไปต่อกับข้อมูลของเลขเด่นบนนอนมาอาจารย์ตีน้อยนะครับอาจารย์ท่านนี้งวดที่ผ่านมาเข้าเลขเด่นบนจะเป็นหนึ่งนะฮะบนก็ออกแปดหกหนึ่งนะครับเข้าหลักหน่วยนั่นเองในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะฮะให้มาที่เลขเด่นบนจะมีหนึ่งและเก้า สองตัวด้วยกันเน้นๆในงวดนี้นะครับใครที่ชอบเลขหนึ่งและเลขเก้านะฮะเลขเก้านี้ให้ชนกับเลขวิ่งบนของแอดหนุ่มเลยนะครับก็มาลุ้นกันเนาะว่าจะไปต่อหรือไม่นะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนนอนมาอาจารย์ตีน้อยด้วยนะครับ ไปต่อกับข้อมูลของเลขเด่นบนไม่ปักหลักอาจารย์คนโคราชรักไก่ชนนะครับอาจารย์ท่านนี้งวดที่ผ่านมาก็ให้หลุดเนาะก็ให้หลุดเป็นบางงวดนะครับแต่ก็เป็นส่วนน้อย ในงวดนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะฮะก็จะมีเลขเด่นบนสาม สี่และห้าชุดนี้นะครับก็บางงวดเข้าทั้งหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบนเลยนะฮะในงวดนี้เราก็มาตามต่อนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดคนโคราชรักไก่ชนด้วยนะครับ เราก็จะไปต่อกับข้อมูลของอาจารย์ทวัชชัยหรือว่าอาจารย์ ที ดับเบิลยู ซี เนาะเป็นชื่อย่อของอาจารย์ทวัชชัยนั่นเองนะครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์ทวัชชัยก็ไม่เข้าให้ผ่านเฉพาะเลขดับล่างสองเท่านั้นเนาะในงวดนี้เราก็มาตามต่อนะฮะในงวดใหม่วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่จะมีเลขเด่นบนไม่ปักหลักให้มาที่แปด เก้าและศูนย์ซึ่งเก้านี้แน่นอนไปชนกับเลขเด่นบนของแอดหนุ่มนะฮะและก็ใบนี้จะเป็นใบสามตัวและชุดสองตัวบนอาจารย์ทวัชชัยนะฮะซึ่งในงวดนี้จะมีชุดสามตัวบนห้าตัวมี เก้า แปด ห้า ห้า แปด หก หก เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก และ ศูนย์ แปด เก้า นะฮะสองตัวบนให้มาที่ แปด ห้า แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก และ ศูนย์ แปด ชุดเน้นจะเป็นชุดที่อาจารย์สูตรขีดเส้นใต้ไว้นั่นเองเนาะเป็นชุดเน้นของอาจารย์ทวัชชัยนะฮะ และก็ใบนี้จะเป็นชุดล่างของอาจารย์ทวัชชัยเหมือนกันเนาะ จะเป็นเลขตารางเนาะมีเลขเด่น เก้า ห้า สาม และหนึ่งนะฮะเน้นหนักไปที่ห้าตัวเดียวในงวดนี้เลขวิ่งนะครับ ชุดล่างจะมีหนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า ห้า เก้า และ สาม เก้า หก ชุด หก ตัว และชุดเน้นในงวดนี้จะเป็นชุดที่ตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้นั่นเองเนาะใครที่ชอบของอาจารย์ธวัชชัยก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะฮะและเลขดับล่างในงวดนี้จะเป็นเลขดับล่างสี่ทุกๆหลักเลยนะครับใครที่มองหาอยู่แล้วก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ธวัชชัยด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะมาจากเลขวิ่งบนสองสูตรอาจารย์พีเนาะอาจารย์พีนี้ให้เข้าทั้งเลขวิ่งบนและเลขวิ่งล่างเลยนะครับงวดที่ผ่านมา ให้เข้าเลขวิ่งบนจะเป็นหนึ่งและหกเข้าทั้งหลักสิบและหลักหน่วยบนนะฮะในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่จะมีเลขวิ่งบนสูตรที่หนึ่งให้มาที่หนึ่งและสองสูตรที่สองก็จะเป็นเจ็ดและเก้านะฮะก็จะรวมแล้วได้เลขวิ่งบนจะมีหนึ่ง สอง เจ็ดและเก้าทั้งสองสูตรนี้รวมกันนะฮะใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณอาจารย์พีด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นล่างอาจารย์อภิโชคนะฮะอาจารย์ท่านนี้ก็เป็นอีกอาจารย์ท่านหนึ่งที่สายแข็งเหมือนกันเนาะเป็นเลขเด่นนะฮะเด่นล่างงวดที่ผ่านมานะครับก็ให้เข้ามาแล้วสิบเก้างวด หลุดหนึ่งงวดเท่านั้นนะฮะอ่างวดที่ผ่านไปเข้าหนึ่งหลักสิบของสองตัวล่างล่างออกหนึ่งเจ็ดในงวดนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่ให้มาที่เลขเด่นล่างจะมีหก เจ็ด แปดและห้าแต้มสูงทั้งนั้นเลยในงวดนี้นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้นะฮะและใบนี้จะเป็นแต้มรวมล่างของอาจารย์อภิโชคเช่นกันเนาะ งวดที่ผ่านมาให้เข้าแต้มรวมล่างจะเป็นแปดนะฮะล่างออกหนึ่งเจ็ดก็แต้มรวมจะเป็นแปดนะฮะในงวดนี้วันที่หนึ่งนะฮะงวดใหม่ก็จะมีเลขเด่น อ่าเลขแต้มรวมล่างหนึ่ง ห้า เจ็ด สอง เก้าและสี่ ห้าเอาหกตัวด้วยกันในงวดนี้นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์อภิโชคด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลมาจาก เลขเด่นหน่วยบนงวดที่ยี่สิบสามอาจารย์สมหมายหรือว่า แอท เค หนึ่งสาม นะฮะงวดที่ผ่านมาให้เขาจริงๆเนาะเข้าหนึ่งหลักหน่วยนะฮะของสามตัวบนบนออกแปดหกหนึ่งในงวดหน้างวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะฮะจะมีเลขเด่นหลักหน่วยบนสาม หก เก้า สอง ห้าและแปด หกตัวด้วยกันในงวดนี้ใครที่ตามหาอยู่นะครับผมก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะฮะขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลจากเลขเด่นล่างไม่ปักหลักเว็บคนรักงูนะฮะงวดที่ผ่านมาแอดก็เมนชุดนี้มาลงให้เนาะใครที่เห็นชุดนี้งวดที่ผ่านมานะฮะก็คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะฮะก็ในงวดนี้นะครับจะมีเลขเด่นล่างไม่ปักหลักมาที่สอง สาม ห้า แปดนะฮะและเน้นหนักไปที่เลขเด่น สุดๆจะมีสองและแปด สองตัวด้วยกันในงวดนี้นะฮะใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟเอาไว้ตามต่อกันในงวดหน้านะฮะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บคนรักงูด้วยนะครับ และข้อมูลต่อไปเป็นข้อมูลของเลขเด่นหน่วยล่างคู่ขี้แอดหนูน้ำนะงวดที่ผ่านมาชุดนี้นะฮะหลังจากที่ให้เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดเลยนะงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะฮะในงวดนี้เราก็มาตามต่อนะครับซึ่งในงวดใหม่นี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะฮะให้มาที่เลขเด่น ล่างจะมี นะครับห้า หก และเจ็ดนะฮะบางงวดนะฮะจะไปเข้าเลขเด่นหลักสิบล่างและบางงวดก็จะเข้าเลขเด่นหน่วยล่างนะฮะก็กันไว้จะดีเลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นล่างคู่ขี้แอดหนูน้ำด้วยนะครับ